สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะเอาใบมีดวงเดือนสิบสองนิ้วนี่นะครับมาตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ อันนี้เป็นหญ้าที่ไม่หนานะครับ เพื่อนๆดูที่หญ้านะครับ หญ้ายังไม่ค่อยเลื้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมตัดนะครับก็เป็นหญ้าที่เลื้อยแล้วนะครับ หญ้าแบบนั้นค่อนข้างที่จะตัดยากนะครับนี่นะครับ ใบมีดวงเดือนขนาดสิบสองนิ้ว สามสิบฟันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเลยนะครับ นี่นะครับใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตัดได้เร็วนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวนะครับตัด คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่สนใจใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับ อยากที่ จะดูคลิปหรืออยากที่จะลองหามาใช้นะครับ นี่นะครับก็ดูที่รีวิวไปก่อนนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆมีคำเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ